ครับสวัสดีวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นะครับวันนี้มีชวนชมนะครับมาจำหน่ายอีกแล้วนะครับในราคาเป็นเซตนะครับเซตละ 5 ต้นนะครับเป็นถาดเลยนะครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ถาดนะครับผม7 ถาด 5 ต้นนะครับในราคาต้นละ 80 บาทนะครับถาดหนึ่งก็มีอยู่ 5 ต้นนะครับตก 400 บาทนะครับค่าส่งเหมานะครับ เหมาเลยนะครับต่อ 5 ต้นเนี่ยนะครับก็ 80 บาทนะครับก็รวมๆแล้วนะครับ1ถาดก็ 480 บาทรวมส่งนะครับรวมส่งแล้วนะครับนะฮะ คุณจะได้เซตอย่างนี้ไปเลยนะครับเซตที่ดอกสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับเวลาคุณปลูกนะครับมันจะออกมา เซตเนี้ยก็จะมีดอกอย่างนี้เลยนะครับคุณได้ต้นตามปกแน่นอนนะครับ มีอยู่ทั้งหมด7ถาดนะครับ ต้นตามปกนะครับได้เซตตามปกนะครับดอกสวยๆอย่างนี้คือจัดเซตให้แล้วนะครับนี่นะครับ จัดเซตให้แล้วนะครับมีอยู่ทั้งหมด7ชุดนะครับนี่นะครับ7ชุดนะครับผมนะ นี่ ถ้าใครพลาดนะครับวันนี้นะถือว่า เพราะว่ามันนานๆมาจะเห็นดอกทีนะครับชวนชมเนี่ยนะครับพอเห็นดอกแล้วเรามาจัดเป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับ มาจัดเป็นชุดแล้วให้มันเข้ากันนะครับให้มันสวยๆงามอย่างเงี้ยนะครับแล้วให้มันเข้ากันอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครพลาดเนี่ยก็โอ้โหอีกนานนะครับนะกว่ามันจะบานมาดูไอ้พวกที่ยังไม่บานนะครับนี่ นะนี่เห็นไหม ที่ยังไม่บานเราจะดูไม่ออกใช่ไหมครับแต่ถ้ามันบานแล้วนะครับมันบานแล้วเนี่ยเรามาจัดให้มันเข้ากันเนี่ยนะครับเป็นเซตอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันจะสวยนะครับอ่ะ นะครับพูดมากก็ เปล่าประโยชน์นะครับอ่ะดูเลยนะครับเนี่ยชุดที่1นะครับเนี่ยชุดที่1ดอกอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยชุดที่2นะครับ นี่ชุดที่2นี่ มีสีม่วงด้วยนี่อันนี้มี ทองสุขใจได้ไหมใช่ไหมครับเนี่ยครับบางต้นก็มี2นะเนี่ยอย่างนี้ก็มี2นะชุดที่2นะครับในชุดที่3นะครับนี่ สีขาวนะครับ สีขาวนี่ในสีนี้ในสีม่วงนะครับสีม่วงดูต้นนี้สีม่วง รากสวยไหมครับนี่สวยไหม นะครับสีม่วงนะครับ อันนี้ก็โอ้โหนี่ดูดินี่ดอกนี้นะดูดอกนี้นะครับ ดูใกล้เลยนะครับนี่ดูความสวยของเขานะครับ อันนี้ยังไม่บานนะครับอันนี้ออกสีเหลืองๆส้มๆนะครับในชุด3นะครับมาชุด4นะครับชุด4นี่ ดอกเขานะครับโอ้โหนะครับชัดไหมเอ่ย จะถ่าย แนวนี้นะครับนี่ชุดที่4นะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยตัวนี้นะครับแดงก็แดงแป๊ดเลยนะครับ ในลูกไม้นะครับตัวนี้บัวชมพูนะครับ มาชุด5นะครับชุด5 Black Red มี Black Red มี ไอ้สีเหลืองเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ อันนี้ก็ Black Red นะครับ Black Red ตัวนี้ดอกถี่มากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ชมพูตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ ชัดไหมเอ่ยดูให้ชัดๆเลยครับ สวยนะครับสีขาวนะครับ ชุด5นะครับเมื่อกี้ในชุด5นะ1 2 3 4 5 5แล้วนะครับ6นะครับ6ในชุดนี้นะครับ แจ่มเลยนะครับแล้วก็สีม่วงนะครับดูสีม่วงนะ ต้นเบลอเบล่าเลยนะครับสีม่วง แล้วตัวนี้ก็ด่างนะครับด่างดอกสีแดงนะครับสวยมากนะครับ แดงซ้อนนะครับแล้วก็สีขาวนะครับแล้วสีเหลืองตัวนี้นะครับเหลืองตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ มาชุดที่7ชุดสุดท้ายนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย นะครับมีชุดที่7นะครับสีเหลือง แล้วก็มี ทองสุขใจด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ลุ้นดอกเอานะครับดอกสวยนะครับตัวนี้นะผมรู้ว่าดอกสวยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับบัวชมพูนะครับ สวยมากนะครับ7ชุดนะครับนะใครพลาดวันนี้ก็โอ้โหน่าเสียดายนะครับ ราคา480 บาทรวมส่งนะครับต่อถาดนะครับต่อถาดนะ480 บาทรวมส่งนะครับผมนะ หรือใครจะชอบแฟนซีนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ โอ้ยทำไมมันเมื่อยๆเนาะ <laughs> สงสัยกินข้าวเหนียวเยอะนะครับเมื่อเช้า อ่ะเนี่ยต้นที่ แฟนซีนะครับมีขาว กับเหลืองนะครับ นี่นะครับระฆังทองตัวนี้อ้าวตัวไหนเนาะ นี่ตัวนี้นะครับนี่เหลืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาวนะครับอยู่ด้วยกันนะครับโคนใหญ่มากนะครับ ตัวนี้โคนใหญ่นะครับนี่ ดอกนี่สวยนะครับสวยมากนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ นะใครสนใจก็ทักมาตัวนี้นะไม่แพงครับไม่แพง ตัวนี้ครับไม่แพงนะครับ นี่ผมขาย650 บาทนะครับ650 บาทรวมส่งมาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ไม่แพงนะครับต้นนี้400 บาทนะครับ รวมส่งมีขาวนะครับมีขาวแล้วก็มีดอกตัวนี้ เห็นไหมคล้ายๆกับ อาทิตย์ทรงกรดนะ ตอนแรกมันจะเป็นพระรถเมรีไม่ใช่นะครับใช่ไหมอาทิตย์ทรงกรดนะครับ ใช่ไหมหรือพระรถเมรีนะครับตัวนี้แหละครับนะ ส่วนต้นนี้นะครับดอกสีแดงนะครับสีแดงก็400 บาทเหมือนกันนะครับใครจะเอาก็ทักมานะครับ ดอกสีแดงแดงใหญ่ๆเหมือนของผมนะครับเหมือนผมต้นใหญ่ๆนะ ต้นใหญ่ที่ขดเอี้ยวๆนะครับนะใครสนใจก็ทักมานะครับ เหลืออยู่3ต้นนี้นะครับเนาะ โอเคนะครับส่วนชุดนี้เขาจองนะครับ คุณพี่อะไรไม่รู้เดี๋ยวจะให้ หลานโทรมานะครับจองแล้วนะครับชุด7นะครับผม9ต้นเอ้ย10ต้น900 บาทนะครับ นะครับเบอร์โทรก็ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับเดี๋ยวพวกที่มันบานผมก็จะทยอยจัดแบบนี้อีกนะครับเนาะ เมื่อวานก็10ต้น900 บาทก็เกลี้ยงไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่มาจัดแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กด ถูกใจกดกระดิ่งกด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 นะครับ <laughs> กดไปโหลดนะครับ <laughs> กดอะไรก็กดไปเถอะนะครับ <laughs> ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ